สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม ครับผม มื้อนี้ มาพบกับแอด ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับตอนนี้ก็กำลังจะสี่โมงแลงครับผม ครับคลิปนี้ครับผมแอดมา ตามหา ปู่ลึกลับ มาก <laughs> ปู่ลึกลับมากครับผม อ่าพอดี ปู่เพิ่นโทรหานะครับเนาะบอกว่า อยากจะให้แนวทางครับผม บอกว่าแนวทางของปู่นี่ ถูกติดต่อกันมาสี่งวดครับผม นะครับ เพิ่นโทรหาแอดตั้งแต่มื้อที่ เดินทางกลับมาจาก ชลบุรีวันที่เก้าเนาะครับเนาะ วันที่เก้านะครับ กะแอดก็เลยว่าเออปู่เดี๋ยวจังไหนกะ ประมาณ วันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาปู่อยู่วัดเด้อเดี๋ยวจังไหนรายละเอียดจังค่อยคุยกันนะครับมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางเข้ามานะครับ ตามที่นัดหมายครับปู่ไว้ครับผม จากที่พูดคุยกับปูคร่าวๆเนาะเลขปูเป็นเลขสูตรคำนวณครับผมแล้วก็เข้าติดต่อกันมาสี่งวดแล้วครับผมงวดที่ผ่านมานี่ห้าแปดตรงๆครับผม นะครับ แต่ว่าสำหรับงวด วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยปูจะมีแนวทางจังใดให้นะครับหรือว่าแนวทางตัวเลขของปูนี่มีที่ไปที่มาจังใดนะครับเดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกับปูนะครับ ไปนมัสการปูพร้อมๆกันครับผม ปูลึกลับมากครับผม
กราบนมัสการปู่ครับผม
นมัสการครับปู
สาธุสาธุ
โอ้มื้อนี้โชคดีเนาะมาพ้อกัน
อืม
<laughs> แห่งว่า โชคใหญ่แล้วสันมื้อนี้เนาะ
เอาโชคใหญ่ดิครับมากครับ
เอา มันมันสิมันมันสิโศกอยู่
เออ
โชคใหญ่นะมาเจอกับคนมีโชค
อืมโศก
เออ
โศกไงแท้ๆอืม
เออ
เอา
เอาเข้างวดนี้ก็ ถือว่าโชคคักอยู่
ครับพอสมัยกับเขามาเธอแรกกันวะนี่
แม่น ครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกเพิ่นเข้ามาจังว่าโทรมาถามทางอะไรจังว่าเอ้าอยู่ซ้ายอยู่ซั่นดอก
ครับผม ครับ
วัดนี้อยู่ติดถนนมันบ่ยากนะว่าซั่นดอก เออ
ก็บอกว่ามันมีป้าย
ครับ
ป้ายเดียวเลยยิ่งเง่ามาเลย
อืม
ครับ
บ่ได้แว่ไส
ผ่านดูอยู่นะแต่ว่าบ่ฮู้ตรงนี้ผ่านดูดู
อืม อืม
แล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาอยู่คนบ่ฮู้เนาะอ้าวมันฮู้ฮู้แล้วก็สิได้มาแล้วบัดนี้
ที่จริงปู่ก็บ่ได้ อยู่นี่เด้
โอ้ครับผม
ปู่อยู่อำเภอฝางอยู่ขอนแก่นพุ่นนี่
เอ้า
อยู่บ้านฝางพุ่นน่ะ
อยู่บ้านฝาง
โอ้
เอาปูมาอยู่นี่โดนไปแล้วครับนี่
เจ็ด เจ็ดพรรษาเจ็ดพรรษา
เก็ตมือ อ๋อ
บอกเป็นในๆเลยเนาะ
งอสิใบบ่ฮือ
เออจังว่าแล้ว
มา เมื่อ ปีที่แรก อาจารย์ บ่บวชให้เด้ เพราะว่าไอ้ซุ่มมาเข้านาค
อ๋อ
ซุ่มว่าหนีจากเมีย เดือนหนึ่ง สองเดือนสิไปไปน้ำเมียออดรอดก็เลยว่าเอา
อ๋อ
อยู่น้ำ ลงไอ้อยู่น้ำมันอาจารย์นี่ บ่ได้คืนยาก เพราะว่า ลูกได้มาส่งแล้วก็พ่อใหญ่ล้วนแล้วก็อาจารย์อยู่วัดป้าอยู่บ้านเขาจะมาส่ง ก็เลยว่า เข้าพรรษา พรรษาหนึ่ง เป็นนั่นนั่น
อ๋อ
เป็นนาค
โอ้เป็นนาคอยู่พรรษาหนึ่ง
พรรษาหนึ่ง
เป็นนาคพรรษาหนึ่งยังค่อยได้บวช
อืม
เพิ่นจึงบวชให้บ่ได้ถ้าได้บวชได้พรรษาออกพรรษาแล้วไปเที่ยวหนองหานนี่แหละเพิ่นได้ประตูโค้งเนี่ย
โอ
ครับ
้
ไปเที่ยวไปอยู่หนองหานสิบห้ามืออยู่กลางน้ำ
ครับ โอ้
ไอ้ เราก็ไปนั่งได้อันนี้ละประตูโค้งนี่
ปาดตัว
บัดนี้ มากลับมาฮอดบ้านแล้ว เอา จังไดเพิ่นก็สิบวชให้หรอกนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นพาไป นึงเลยอีกไปบ้านบุโฮมบ้านนี่
เออ
ไปอยู่เทิงเขาพุ่นบ้านนี่
เป็นนาคไปอยู่
เป็นนาคอะ
โอ้ครับ ให้ว่าปู่เป็นนาคอยู่นี่เกือบสองปี
ห้วย พรรษากลัวเนาะ
โอ
คือว่าคือว่าสิได้บวช
้
เออ
ครับ
ออกพรรษาแล้วมาแต่หนองหานคือว่าสิจังไดก็
ครับ
เราก็สิบวชให้
โอ้แสดงว่า
เออ
บัดนี้เราบัดพาไปอีก
ครับ
เออ
อืม
แสดงว่าปู่เพิ่นต้อง
แสดงว่า
เพิ่นต้องฮู้อีหยังสักอย่างหนึงแหละปู่เพิ่นกำลังลองเบิ่งอยู่ว่า
อืม
ปู่ปู่เพิ่นสิบวชให้เนาะเพิ่นสิลองเบิ่งว่าปู่นี่สิ
ผู้แมน
กับกับ
คล้องอยู่คล้องอยู่ในนี่ได้บ่ยังใจเบิ่ง
อ่ากำลังยังใจเบิ่ง เออ
ยังใจเบิ่ง
อ่าลองใจเบิ่ง
เออลองใจเบิ่งว่าสิสิทนบ่
ครับ
เออ
เออ คันคันผ่านไปก็สิบวชให้เห็นบ่
ก็ คันคันออกมาแต่มึงเลย
เออ
สามสี่มือผู้นี้เราจึงบวชให้
โว้ <laughs> อ่ะบัดนี้ปู่จังไดบัดนี้ค่อยได้มาเริ่มเฮ็ดสูตรครับ ค่อยสิได้เริ่มสูตรตัวนี้มา
เอา เอาสูตรนี่ตั้งแต่พรรษาแรกปู ปูมาบวชได้พรรษาแรก
อืม
ที่ไปเที่ยวไอ้เนี่ยวัดอันสว่างวัดอัน ไอ้อิหยังก็ไอ้นักร้องนะ
ครับบ่เป็นหยังปู่
วัดป่าสว่างธรรม
เออ
วัดอ่าวัดศิริพรบ่ครับ
อืม
วัดสิริพร
วัด
ครับ
ไป
อ่าพี่ศิริพร
อืม
บัดไปเห็นอัน
แม่ศิริพร
อืม
ไปเห็นข้าเจ้า ข้าเจ้าว่าอัน แปลวอันเรียกน้ำผู้ใหญ่อันบ้านอิหยังก้อนก้อนที่ฮอด ไอ้ บ้านนั้น นี่แหละก่อนที่ฮอดบ้านสิริพร
ครับ
ก็เลยว่า เอ้า ไปร่องน้ำข้าเจ้ากันนะเนี่ย
โอ้
พ่อใหญ่น่ะเราว่าคัน เป็นโยมธรรมดาเราเอา พันหา บาดนี้
อืม
เป็นพระเพิ่นก็เลยเอาสองพันบ่ครับบัดนี้
คันเป็นพระ เพิ่นเลยเอาสองพัน
บ่ โอ้ย
คือเอาหลายกว่าโยมปู่ เพิ่นคือเอาหลายกว่าโยม
นั่นอีหลีบ่นี่ปู่
เอาเอาเอาสองพันหาของโยมมันน่ะ
โอ
เออ
้
ของหลวงพ่อนี่ยังเอาอัน
เออ
สองพันถวน
โอ้
โอ้สูตรนี้ได้มาจากโยมเพิ่น
จากโยมเพิ่น
อืม
เอาปู่ครับ
เอาบัดนี้เออ
อืม
เนาะจ้อๆเข้ามาบาดนี้
เออเอาเอาจ่อเขา
อืม
บาดนี้
แล้ว
รับโทรศัพท์ปู่บอกว่าตัวเลขนี่ถูกติดต่อกันมาหาหกงวดแล้วติบอกปู่
ไอ้
สูตรนี่ล่ะ
สี่สี่
สี่งวดแล้วบ่ครับ
เมียน
บาดนี้สิเป็นงวดที่ห้า
เมียน
โอ้
แต่แต่ว่าสูตรของปูนี่ส่วนหลายเข้ามานี่มีแต่สองตัวบ่ปู
มันสองตัวสามตัวบ่เข้า
สามตัวบ่เขา
ก็เลยว่า
อ่ะ
บ่ต้องเงิน บ่ต้อง ข้าเจ้าถาม
อืม
ว่าต้องไปคิดสามตัวตั้งแต่สองตัวมันถือก้อนมันหรอก
อ๋อ โอ้ก็คือคือนี่ปูนี่เฮ็ดสามตัวให้นี่เป็นเป็นครั้งแรก
อืมร่อง
ที่ที่ที่ลองเมืองที่ที่ปล่อยออกไป
อืมคัน
โอ้ครับผม
มัน
อืม
แต่ว่าก็เน้นเน้นสองตัวสองสี่สี่สองนั่นเนี่ย
โอ้สองสี่สี่สองคือตัวเน้นเนาะปูเนาะ
อืม อืม
หมอเพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นเห็นโดดดอกเพราะว่าเลขสามตัวนี่คืองวดแรกที่ให้สามตัว
อืม เออ อืม
อืม
ถูกบ่ครับ
เออมันมันก็สิมีอยู่ในสามตัวเนาะ
แมน
อืมแต่
เป็นเลขหางเดียวดิแต่ว่าหลักร้อยเปลี่ยนซื่อๆครับ
อืม เออเออแมน
เปลี่ยน
เป็นเลข
แมนอืม
แต่หลักร้อย
หางเดียวเปลี่ยน
อืม
ซื่อ
แต่หลักร้อยนี่คือเลข
เออ
เลขสามตัว
ๆแมน
ครับ
แล้ววันนี้ก่อนหน้านี้นี่ปู่เฮ็ดตั้งแต่สองตัวแล้วสูตรสามตัวนี่ครับเป็นเป็นสูตรคำนวณเดียวเดียวกันนี่บ่ครับ
เออ อันเดียวกันนี่แหละ
อืม
คือว่ากันมัน เป๊ะนั่น เงินรุ่นจัง ตีว่าไม่ยนดอก
โอ
จ้า
้ อืมอ่ะอันนี้เอาไปลองมันก่อน
อืม
มันนี่ไปล่องมังกร
อ่า
แล้วครั้งแรก
ในเบิ่ง
ครับผมอืม
อืม
สี่งวดที่ผ่านมานี่ให้สองตัวปู่ให้เท่าละจักหาง ปกติครับ
สาม
ที่ที่ให้ทั้ง เอฟ ซี พอ
แมน
สามหางนั่นบ่ครับ
สามหาง
เนี่ยงวดนี้ปู่ให้หกสะดะผมได้กำไรบ่นี่คือจังได
เอ้า มันนั่น นั่นมันเลย เลขศูนย์มาแห้งนะ
โอ้
โอ้
งวดนี้ศูนย์ไม่แห้ง
อืม
เลขศูนย์มาแห้ง
ครับ
ขนาดเฮ็ดเฮ็ด สาม
อืม
เฮ็ดสามนี่ยังติดศูนย์หมดไหม
โอ
โอ้้
อืมเฮ็ดสามนี่ยังติดสูตรมาหมด
เออเอา
โอ้
จักว่าศูนย์มาแห้งอยู่กันบ่ไทยกับหัวเด้อว่ะ
เออ
ศูนย์งวดนี้บ่ไทยกับหัว
แมน
ประมาณว่าอะ หัวนี่หมายถึงว่าหลักหน่วยกับหลักสิบมันบ่ครับถ้าบ่อยู่หลักสิบก็สิอยู่หลักหน่วย
แมน แมน
อืม
แต่ว่าเฮา น่าที่กลับไว้นะ
ครับแต่ว่าจักสิบนหรือล่างล่ะติหรือจังไหนครับ
เออ บนล่างเลย
โอ้เป็นบนล่างเลย
แมน
ของของปูนี่สิบ่บ่เน้นบนเน้นล่าง สิไปเบิดทั้งบนทั้งล่าง
บ่ ทั้งบนทั้งล่างนะ
โอ้ครับผม ความหมายของ
มันมันจังนั่นนั่นแนว
อืม
ครับ
เอาตั้งแต่ ล่างเดี๋ยวก็เอาแต่บน
ครับ
เออ
นี่ปูปูบ่บ่บ่เรียน
โอ
ครับ
มั้นเคย หลุดมานะ
ครับ
ครับ
มันต้องบนล่างไว้ เพราะว่ามันเรียกบ่หลายตูนะ
ครับ เอาบ่หลายตัวบัดเอาไปแล้วคือหลายอยู่ปู
แม่นแล้วเอาเขียน เขียนตัวเก่าหลายเนาะ
เขียนเขียนเขียนซ้ำตัวตัวเก่า
โอ้เขียนตัวเก่าหลายติปูโอ้ยแม่นอีหลีน่ะ ที่ผมที่เขียนเขียนแต่ตัวเก่า
เขียนตัวเก่าหลาย
เอาก็คือเลขปูนี่
อืม
ในส่วนของสามตัวที่ให้เนี่ยก็คือเก้าสองสี่
แม่น
แปดสองสี่
อืม
แล้วก็เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
ให้ว่าหลักร้อยเปลี่ยนหลักหน่วยกับหลักสิบยังเน้นที่สองสี่
เน้นสองสี่คือเรา
โอ้แสดงว่าปูเน้นสองสี่ส่วนหลายแต่บัตรสิบห้าคือมาสามตัวคือกัน
เลขสามตัว แม่นแล้วเขียนเอาเองเนาะนั่น
แสดงว่าเริ่มเขียนเนี่ยแต่ว่ามันต้องมาสิบห้า
เออบอก
เว้าเว้าไปว่ามากก็สิเขียนลืมตัว ก็เขียนไปหลายบัด
เอา
ครับผม
เอาของผมเขียนแค่เดียวนึงนี่นี่
เออ
เออ
บ้านนี้เลขสองตัวนะปูเนาะมีเก้าศูนย์
อืม
แปดศูนย์
อืม
หกศูนย์
ไอ้เน้นแปดศูนย์เด้อ
เน้นแปดศูนย์
ครับเน้นแปดศูนย์แล้วก็ยังมีอีกสามโถดิหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
อืม
อันซุมมันตัวร่อง
อืม
ครับเป็นตัวร่อง
ไว้แต่ว่าเน้นได้แปดศูนย์ตัวเดียว
โอ้เน้นแปดศูนย์
ตัวเน้นคือแปดศูนย์เนาะ
อืม
บาทนี่ปูครับถ้าวิ่งเด่นตัวเดียวเลยนี่ ตัวไหน
ปูบ่เล่น
ปูปูมาเน้นบ่ครับ
บ่บ่เบา
อืม
แต่ว่าให้เน้นที่เป็นเลขคู่แปดศูนย์เลยบ่ครับ
แม่น
อืม
ไอ้ซุ่มวิ่งกันแล้วแต่ ผู้มัก
ครับ วิ่งมาแต่ผู้มักเนาะปูเนาะ
แม่น มักตัวใดก็แล้วแต่
ครับ
อืม
ปูเน้นให้ตัวเดียวนี่ละแปดศูนย์
แม่น
อืม
นะครับ
ในในในไพ่ไอ้สามสี่หางนี่ปูเน้นลงไปแปดศูนย์เป็น
ให้
แม่น
ได้ทั้งบนทั้งล่างมาปู
แม่น
ครับ
บนล่างเลย
ครับ เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่ครับแต่ว่าสองตัวหันปูเน้นแปดศูนย์กับสองสี่
แม่น
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าสองสี่นี่มันจะมีเหล็กหลักลอยบังเนาะครับเนาะอ่าเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า
แม่นครับหลักร้อยเจ็ดกับแปดกับเก้า
อ่า
นะครับก็คือสรุปแล้วงวดนี้เลขถ้าให้จับสองตัวเลขปูนี่มีเจ็ดหางดิ
อืม
นะครับบวกสองสี่เข้าไปนั่
เท่านั้นล่ะ
อืม
มีมีมีเจ็ดหางเท่านั้น
ครับ มีเจ็ดหาง แต่ว่าปูบอกว่างวดต้องหันให้ไป สามหาง
ให้สามหาง
งวดก้อนให้ไปสี่หางงวดต้องหันแตกห้าแปดล่าง
อืม เออแมน
แม่น
ครับงวดงวดก้อนหน้านั่นนี่ที่มันออกศูนย์เก้าสามกับ
อืมอืม
กับอย่างไร
อ่ากลับไปศูนย์ห้า
แม่นบ่ครับกับ
แมนแมนบ่
งวดก้อนงวดก้อนมันถืออีหยังบุนี่
อืมสองตัว
มัน พวกกันเรื่องคือกันแต่แต่ว่างวด
โอ้
ศูนย์เก้าสาม
งวดไอ้
โมแมนแมนตัวนี้หนึ่งสี่
อ่ะศูนย์เก้าสามกับหนึ่งสี่
เออ
เออหนึ่งสี่
เออ
เข้าตัวไหนปูบนข้างล่าง
เขา บน
เข้าบนเก้าสามเนาะ
โอ้ เข้าบนแปลว่าเลขของปูนี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างอีดี
เข้าบน ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะอย่าบ่ได้ฟิก
เออ
บ่ได้ฟิกบนอย่างเดียวบ่ได้ว่าฟิกล่างอย่างเดียว
บ่
นะครับเพราะฉะนั้น
ต้องต้องบวก
กลับด้วยดีพร้อมกลับด้วย
อืม
บวกเลย
ครับ
บวกเลยอ๋อครับ
อืม บนล่างบวกเลย
ครับแต่ว่าสีบนสีล่างสีตัวตรงหรือตัวกลับก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นมักให้เพิ่นจับเอา
แม่น
อืม
ส่วนตัวเน้นผู้เน้นให้หางเดียวคือแปดศูนย์
แปดศูนย์
อืม
แต่ว่าตัวที่เอาไปจับใส่เลขสามตัวคือสองสี่
แต่ว่ากับกับว่าเน้นคือกันอยู่
ครับ
แต่ว่าให้ เอฟ ซี อ่ะเอ่อตัดเอาเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็กลับเอาน้ำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
อืม
เพราะว่าเลขเพิ่นนี่ให้ตรงๆมาเฮาก็ต้องไปกลับเอาทีนึงเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
แมนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นงวดที่ห้าเอ้ยเอองวดที่ห้าติดต่อกันไหม
งวดที่ห้า
นะครับเนาะ เอาบัดนี้อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วบ่ครับปู
แม่น หมดแล้วบาดนี้
โอ้สุดท้ายเด้อบ่ปู่บ่มีอีกบ่
เมื่อนี้วันที่สิบเอ็ดหนึ่งที่ปู
บ่ สิบเอ็ดก็สั่ง
บอก
โอ้ ปูมั่นใจคัก
พ่อ พ่อแล้ว
ครับเอาบัดนี้อันนี้คือในส่วนของเลขสูตรจบแล้วนี่ครับบัดนี้
อืม
แม่น
บัดนี้อยากถามปูจักหน่อยครับ
เนาะ
ปูอยู่วัดป่านี่ คือเงียบสงบดีแท้สันนี่ฝันดีบ่ปู
อืม
เอา ตั้งแต่ปู่ไปพาไอ้เนี่ย
อืมครับ
ออกมานี่บ่ฝันจักเที่ย
บู๊ยให้ว่าตั้งแต่ที่ผ่าตัดเอา
เอาสมองออกเครื่องนึงเนี่ย
สมองส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งออกไปนี่ก็คือบ่ฝันเลย
อืม ตั้งแต่กี้นี่แถหัวผู้เดียวนี่บ่ได้ใส่คนจักเที่ย
อืม
บาดนี้ซุมื้อนี่ มันเพราะว่ามัน สายยางอยู่สมองนี่ลงมา ลงมาน้ำนี่แล้วก็
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นสายยางแท่นเส้นเลือดบ่ปู
แม่นสายยางจากสมองนี่
อืมอืม
มาลงมาแล้วก็มาเข้าลำไส้ใหญ่
อันนี้ก็คือสาเหตุที่ปูบ่ฝันจากเธอเลย
บ่
นะครับตั้งแต่ผ่าตัดมานะครับเพราะฉะนั้นนี่ในส่วนเลขฝันบ่ต้องบ่ต้องถามบ่ต้องคิดเลยว่าจะได้บ่ว่าบ่ว่าสิฝันเกี่ยวกับหยังก็บ่ฝันจากเธอ
บ่ฝันจักเที่ย บ่ต้องไปคิดอืม อืม บ่บ่
เอาก็นี่แหละครับเนาะก็
อืม
ส่วนในส่วนของเลขปูก็
อืม
มีแต่เลขสูตรนี่แหละบ่เป็นหยังปูเขาถึงเลขสูตรนี่ขอให้เข้าเอาครับ
เออ แม่น
ดีเบิดครับปู
แม่น
นะครับเดี๋ยวสรุปทิ้งท้ายไปจักหน่อยนะครับเลขปูเลขสามตัวมีเก้าสองสี่
อืม
แปดสองสี่เจ็ดสองสี่
อืม
นะครับส่วนเลขสองตัวก็สิมีเก้าศูนย์ แปดศูนย์ หกศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับให้เน้นๆไปที่แปดศูนย์ นะครับ
อืม
ในส่วนตัวเลขนี่ก็คือเป็นได้ทั้งบนและล่างทั้งตัวตรงและตัวกลับ
อืม
เอา ครับก็ชัดเจนครับผม
ครับ
เอาวันนั้นก็สี่ก็
ขอบคุณขอบคุณ
รบกวนผู้สำนีเนาะ
ครับผม
ครับผมรบกวนผู้
อืม
อ่าสา
สำนียังได้ขอขอบคุณผู้หลายๆครับผม
อ่าสาธุสาธุครับ
อันนี้